ซื้อมะกอมาจากตลาดจ้ะพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่จะว่าตำจากมือสิเบิดเนี่ยนางกะสิปาด ก้นมันก่อนจ้ะ นางว่านางสิกินบ่ทันเราซื้อมาตั้งแต่วันเสาร์มาจ้ะ แล้วบัดนี้นางลืมเขา เมื่อวานนี่ก็ไปตำหมักแตงก็เลยลืมมะกอ เอา บัดนี้มื้อนี้ก็เลยคิดว่าได้เวลาสิต้องมาตำมะกอแล้วล่ะจ้ะคันบ่ซั่นคือสิกลายเป็นอันเอียงเนาะ แกงส้มบ่จ้ะหน่วยใหญ่แฮงจะเบิ่งนะมะ ขยอนนางจับได้ เดี๋ยวนางสิปอกเปียกกันเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาตำมะกอกินกันจ้ะมื้อนี้ ตำมะกอแล้วก็ อันย่างลูกชิ้นปลาจ้ะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งนางอยากกิน กินเล่นแล้วก็เก็บยอดผักหวานมาอุ้ย หลายแฮงพุ่นนะ กำลังงามเดี๋ยวเสียแซ่น้ำไว้จะข้าวหนึ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่ามะกอหน่วยนี้นางต้องทำพิธีปอกก่อนจ้ะเพราะว่าหน่วยมันใหญ่แฮงแต่มันสิหลุดลงสั่ง นี่ ทั้งใหญ่ทั้งหนักว่าสิพาครึ่งกะย่านในแลนใส่ เอาแบบนี้เลยกันแล้วกัน ปัดโท คันขูดมันสิได้หลายโพดจ้ะพี่น้อง <laughs> ย่านสิกินบ่เบิดซับเอาก็แล้วกัน มันค่อยสิได้แบบว่าตอนใหญ่เราก็สิเบิดเร็วจ้ะพี่น้องคันขูดนี่นะนางว่า10มื้อนางสิกินเบิดบ่นะหน่วยใหญ่ค่ะ บัดนี้นางสิเอาแนวฝานเปียกได้จะขูดเอามื้อนี้นางสิเปลี่ยนนางสิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด อารมณ์แบบ ตำหลวงพระบางแต่ว่าหลวงพระบางสับจ้ะ <laughs> เส้นก็สวยอยู่เด้อจ้ะจะเบิ่ง มันค่อยบ่ปวดแขว คันตอนใหญ่หลายปวดกรามแม้เวลาเคี่ยวลางเที่ยก็ได้ นี่เส้นสวยอยู่เด้อจ้ะเราก็ค่อยสับๆไป หนักแฮง หน่วยนี่2 กิโลได้จ้ะพี่น้องบ่แม่นปากเป็นนั่นน่ะ อีหลีจ้ะ ปอกไปปอกมาเหียบแตกจ้ะพี่น้องบางใดนี่หนาวว่าซั่นบาดนี้สิได้ไปถอดเสียกันหนาวมาตำมัน มะกอได้จ้ะแล้วแล้ว จานหนึ่งก็พอจ้ะเดี๋ยวสิได้ไปหับลูกซั่นเด้จ้ะได้เวลาตำจ้ะพี่น้องใส่ประมาณนี้ได้จ้ะโอ้คือสิเผ็ดแห้งโพดเอาขึ้น ตำตำตำจ้า ตำมะกอบ่ใส่ชูรสดอกเด้อจ้าแล้วก็บ่ใส่น้ำตาลงวดนี้ใส่ปลาร้า ยี่ห้อหยังก็ แซ่บอยู่จ้า <laughs> โอเคเนาะ ระบาดนี้ก็สิใส่มะขี้เคี้ยจาก หาหน่วยจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิไปเอาปลาร้าปลากระดีมาใส่ฟีเจอริงกันจ้า คันใส่ยี่ห้อเดียวบ่แซ่บได้จ้าต้องใส่สองยี่ห้อมันค่อยสิปัง เพิ่นถามว่าเจ้าคือบ่ใส่ชูรสมันบ่แซ่บดอกมันบ่แซ่บมันสิบ่แซ่บจั่งใดจ้าสิเว้าสู่ฟังในน้ำปลาแดกนางว่าเพิ่นคือสิใส่มาเต็มที่แล้วจ้า คำบ่สั่นนางบ่แซ่บดอก นี่ ยี่ห้อนี้ที่สุด สุดที่รักนาง นางว่านัวแฮง นัวแฮง นางคิดว่าเพิ่นใส่มาให้นางเรียบร้อยแล้ว ไปจ้าไปกินข้าวยั่วก่อนมันสิเสียงดังจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคนได้เวลาแซ่บ จะวางลูกชิ้นนางได้ไหม ย่างกระทะนอนสติ๊กจ้ะ ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลา ขนมเส้น มื้อนี้เส้นสิแบบขูดเอาจ้ะ แซ่บ สลัดเนี่ย ลุ้นกระเจี๊ยบ เจี๊ยบลวก กระเจี๊ยบดีต่อระบบขับถ่ายนะคะ ลองเบิ่งผู้ใดบ่มักกินผักนางว่าแซ่บนะ เสียบไม้ให้มันคือร้านค้า มันก็ได้อรรถรสในการกินจ้ะ หน่วยใหญ่แฮง คือสิได้แกงส้มบ่ ผัดเผ็ดก็แซ่บได้จ้ะมะกอ แกงอ่อม หรือเปล่า เขาเหลืออยู่หน่วยสุดท้ายในร้านจ้ะนะก็เลยซื้อมา คำบ่ซื้อก็บ่ได้กินเพราะว่ามะกออยู่บ้านมัน โดนเพลี้ยกินซะนะ เราสิได้ไปรับลูกแล้ว เที่ยงครึ่งแล้วมื้อนี้กินข้าวไว พอดีว่าเขามีกิจกรรม Color Fun Run ตอนบ่ายโมงค่ะ เที่ยง 45ก็จะออกแล้ว ตำหลายโพด กินบ่เบิดแน่นอน ขนมเส้น เส้นเหนียวดีๆจากประเทศจีนจ้ะ มีแบบตั้งแต่ไซส์ S ฮอด XL พุ่น